คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ห้ามลอกเลียนแบบ และควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ อ่ะเอายังเอายังสวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเกมสล็อตของทางเว็บ สโบ ยี่สิบสอง เหมือนเดิม วันนี้ก็มากับค่ายโจ๊กเกอร์นั่น อ้าว scatter มาเฉยท่านผู้ชมครับ ยังพูดไม่จบเลยนะ เกมชื่อว่า White Snake นั่นเองนะครับ งูขาวพญานางพญางูขาวอะไรประมาณนี้เนี่ย ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมครับ ดูครับได้ scatter เลยท่านผู้ชม เกมที่แล้วนะผมก็ได้ scatter ประมาณนี้แหละนะครับ มันมัน scatter หรือมัน mega win วะเกมที่แล้วนะครับผมได้ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับ ก็แตกเป็นหมื่นเลยนะครับก็คิดว่าจะจบเกมแล้วนะครับ แต่มันสั้นเกินไป ห้าสิบแปด วินะท่านผู้ชมนะ อันนี้ยังไม่ถึง ห้าสิบแปด เลย อันนี้เพิ่งเท่าไหร่เนี่ย สามสิบ วิเองนะครับ ดูครับได้ mega เอ้ยได้ scatter เฉยท่านผู้ชมดูจะจบที่เท่าไหร่นะเกมนี้ดูครับ วันนี้มากับทุนหนานิดนึงนะท่านผู้ชมนะก็ลองดูครับ เล่นทุนหนานะครับ เล่นทุนอยู่ที่ สองพัน นะครับ แล้วก็หมุนตาละ สองร้อย ท่านผู้ชมครับ เผื่อ big win มันแตกเนี่ย โอ้โห เราได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็มีท่านผู้ชม ดูครับ ดูตอนนี้เห็นไหมท่านผู้ชม ดูเงินข้างล่างตรง win เห็นไหมท่านผู้ชม ตอนนี้ขึ้นไป ห้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทแล้วท่านผู้ชมครับ ดูครับ เห็นไหม นี่คือข้อดีของการที่เรามีทุนหนานะครับ และเราหมุนเยอะนะครับ เราก็จะได้เยอะแบบนี้ท่านผู้ชมครับ แต่ถ้ามีทุนน้อยนะครับ ก็เล่นน้อยๆไปก่อน อันนั้นก็ไม่ว่ากันท่านผู้ชมครับ ค่อยๆต่อทุนกันไปเนาะ ดูครับตอนนี้ทุน สองพัน บาทของผมนะครับ ไปที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทแล้วท่านผู้ชมครับ ยังไม่ถึง สอง นาทีเลยนะครับ ดูครับจะถึงหมื่นแล้วว่าโอ้โห ไป เก้าพันสี่สิบ บาทท่านผู้ชมครับ ดู เฮ้ย โอ้ยจบเลยนะเนี่ยแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ดูครับ มาอีกแล้วท่านผู้ชมมันมาอีกแล้ว โอ้โห ดูครับจะจบที่เท่าไหร่ เฮ้ย อุ้ยเอาว่ะ เฮ้ยโจ๊กเกอร์แจกท่านผู้ชมครับค่ายโจ๊กเกอร์แจกนะเนี่ย โอ้ยผมคิดว่ามันไม่แจกดูครับ หมุนฟรี หมุนฟรีแปดครั้งได้มา เก้าพันสี่ร้อย บาทท่านผู้ชมครับ ดูครับ big win แตกเฉย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้น่าจะจบไวอีกแล้วท่านผู้ชมครับ ดูครับ เก้าพันสี่ร้อย บวกกับของเดิมของผมที่มี หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ้งอยู่อึ้งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดกดหมุนไปอีกเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันท่านผู้ชมครับ ดูครับ หนึ่งหมื่นได้ภายในพริบตาเดียวท่านผู้ชมครับ เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร อ๋อไม่มีอะไรครับนึกนึกว่ามี big win หรืออะไรมาอีกท่านผู้ชมครับ scatter ครั้งเดียวนะครับ ขึ้นเป็นหมื่นเลยเว้ย ลงทุนแค่ สองพัน บาทนะครับผมหมุนตาละสองร้อยลองเล่นดูท่านผู้ชมครับ อาจจะไม่ใช่สูตรสำเร็จรูปของมัน แต่ก็ลองเล่นดู แม่งแตกเป็นหมื่นเว้ย เรื่องจริง โอ้โห ไม่ใช่ไสยศาสตร์อะไรทั้งนั้นท่านผู้ชมครับ ดูครับ เห็นไหม อ๋อเดี๋ยวผมจะเล่นอีกสักหน่อยก่อนก็แล้วกันให้สักเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นสามอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเลิกเล่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหกำไรจัดๆนะครับ ลงทุน สองพัน บาทได้กลับมา หนึ่งหมื่น บาท ท่านผู้ชมครับ มีที่ไหนนะ หาเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ภายในไม่ถึง ห้า นาที ที่นี่ที่เดียวครับ เว็บเว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้น ค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ กับเกม White Snake นะครับ เออ เกม White Snake ไปหาเอานะครับ ของทางค่ายโจ๊กเกอร์ โอ้โห โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตแบบที่ผมเล่นนะครับ อยากไปลองดูว่ามันแตกจริงหรือเปล่า ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปลองร่วมสนุกกันได้นะครับ ทุนแค่ สองพัน นะครับ ได้กลับมา หมื่นหนึ่งภายในไม่ถึง ห้า นาที ที่ไหนให้ได้บ้างอ่ะ มีที่นี่ที่เดียวครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันที่เกมใหม่ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ